แล้วเวลาเราประดับนี่แหละประดับยังไง ถ้าเราประดับไม่เป็นเขามอง โอ้โห ลูกในหลวง ราชภัฏมงคล เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้อะไรมาสักอย่างเนี่ย แล้วไปบ้านแล้วเนี่ยเอาวางยังไง คนมันก็ไม่เจริญเลยลูกนะโน่นถอดเสื้อแล้วโยน สัญลักษณ์ประจำเราก็อยู่แล้วกางเกงในทับบ้างเดินข้ามบ้างเคยคิดไหมลูกเคยคิดไหม แต่เดี๋ยวนี้มันได้มาง่ายไงลูก มันได้มาง่ายเพราะอะไรเพราะมันมีสองรอบใช่ไหมนักศึกษา มีนักศึกษาสอบอะไรภาคค่ำ เราภาคค่ำป่ะเขาเรียกอะไรนะ ภาคสมทบอ่ะมันรู้สึกว่าเราไม่ได้มันง่ายเหลือเกิน แล้วทุกอย่างก็เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนเลยนะ เราก็เลยลืมความสำคัญในศักดิ์ศรีของเครื่องหมาย อย่าลืมลูก และถ้ามันหลุดมันจะพอไปถึงก็ถอด และเอาวางไว้ และจำไว้อะไรที่เป็นเครื่องหมายอย่าซักรวมกับชั้นใน ไปซักรวม ที่มีสัญลักษณ์ต่างๆและใส่ตะกร้าว่าเจอผ้าอะไรหลวงพ่อเสกให้หน่อยเพราะหนูไม่ได้ห้อยพระเอาอันเนี้ย และถ้าเข็มมันหนักลูกเก็บสะสมนะ ถ้ารักกันขนาดนี้นะอีกหน่อยเวลารวยแล้วนะ เรียกให้ลูกห้อยคอ เพราะหลวงพ่อท่านเสกมาแล้ว มันอยู่ตรงนั้นนะเครื่องหมายนะลูกเสกซะด้วยการลงแดงพ่อเสก มันจะได้ยิงไม่เข้าฟันไม่ออกแคล้วคลาดคงกระพันเข็มคงเข็มขัดนะลูก แล้วเอามาถ้าเธอให้พระเสกเธอจะไม่กล้าทำ หรือถ้าทำบ้านดีๆนะอ่านนักศึกษาเครื่องหมายนี้นะลูก พระเสกทุกอัน บังคับมัน เธอจะทำดีบูชาก็ได้ เข็มของเข็มขัดที่เรานั่นซื้อ พระเสกเวลาติดตัวแล้วจะได้เป็นมงคล ถ้าใครไม่รักษาตัวก็เรื่องมึง แต่ว่าเราจะคิดแผนยังไง นี่เป็นแผนนะ เป็นแผนที่ไปบูรณาการ ถ้าเธอเข้าใจแล้วนะ เธอก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง เรากลับมาเอ้ย อย่าไป อีนี่ ไปสัมมนามันเปลี่ยนแปลงตัวเองนะต้องเปลี่ยนแปลงสิไม่เปลี่ยนแปลงจะไปสัมมนาทำไม เขาต้องดึงเราลงเหมือนเดิม ยังไงก็ตามโลกไปเนี่ยนะแรงโน้มถ่วงของโลกด้านเลวเนี่ยมันจะดึงเราลง เราจะลงมาตามมันก็จะลงมากระแทกนะลูกถ้าเราลงกระแทกเราก็หายนะเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยและสร้างแนวคิดว่า เราจะไปวางแผนอย่างไรมีเวลาลูก มีเวลานี่คือพัฒนาการประดับเครื่องหมายบุคลิกภาพที่แสดงออกทางกาย เธอสร้างบุคลิกอย่างไร ดูหนังคาวบอยบ้างไหม ไอ้บุคลิกต่างๆเนี่ยเธอจะต้องสร้างมันในฐานะผู้นำนักศึกษานะผู้นำนักศึกษาจะกินอย่างไร จะนั่งอย่างไรจะจดอย่างไรจะใช้ปากกาอย่างไรนะ ถ้ายังไม่เป็นผู้นำเดี๋ยวแววมันออก คนเราไม่ได้แววออกลูก ไม่ใช่หางออก บางคนมันหางมันออกตั้งแต่ปีแรกๆลูกเดือนแรกๆแต่เราต้องสร้างแวว ไม่สร้างแววไม่ได้นะมันมีบุคลิก และกรุณาดูหนังคาวบอยเยอะๆหนังเก่าๆลูก พระเอกมันไม่ได้นั่งแบบเรานะเรานั่งปุ๊บ เป็นคาวบอยไม่ได้ เวลามันมองมันเท่ มันหน้าในลงมันนักหนา ติดเลยติดนิสัยเลย ติดนิสัยของผมบอกเอ๊ะท่านคุณนั่งไม่ค่อยเหมือนพระ อ๋อมันใช่ไม่ได้เลย ดูคลินต์ อีสต์วูดนะสมัยก่อนนะ จอห์นเวนดูแล้วมันติดลูก ติด พอติดแล้วบุคลิกเราก็จะไม่เหมือนคนอื่น มันจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นการมองการพูด มันต้องปรับเปลี่ยนบุคลิกทางร่างกาย เป็นเณรนะฮะ เดี๋ยวมาถามเณร จะไปเรียนบาลีในกรุงเทพไหมไปครับ แต่ยังไม่รู้จะไปที่ไหน ถ้าเณรจะไปนะอ่ะ โยมจะให้กระจกอันหนึ่ง ไอ้กระจกสมัยก่อนที่มันมีขาตั้งเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ก็ยังมีขายนะ ข้างรูปข้างหลังเป็นเพชรลาบ้างเป็นพิสมัยบ้าง สมัยก่อนนะ ไม่มีขายลูกมีกรอบแล้วมีขาตั้ง เดี๋ยวนี้มีขายใช่ไหม มันทำไมโยมเอางี้เณรตั้งให้ตรงกับหน้าเณร และเณรลองสวดมนต์เหมือนที่เณรเคยสวดสิ ถ้าเณรสวดมนต์แบบนี้ทำปากแบบนี้เณรเข้ากรุงเทพไม่ได้ พอไปดูแล้วตกใจ นี่ปากคุณทำให้แค่โรนัลโด้เลย สวดมนต์ปากมันเป็ดมันดังเลยนะ โอ้โห ต้องมานั่งสวดมนต์จนเคยอ่ะ จนเคยสมัยก่อนมันไม่มีอะไรมันไม่มีเพลงลูกกรุงดูเนี่ยลูกกรุงมัน อ้าปากนิดเดียว พอดูกระจก ดีแล้วนี่เขาไม่สอนนะ เดินอย่างนี้ไม่ได้นะเป็นคนกรุงเทพไม่ได้ เพราะว่าเณรเดินเนี่ยมาลอดขาไปเนี่ยยังไม่รู้ตัว แล้วเดินเอาขาแปะไปเนี่ย เดินเอาขาไปอย่างนี้ไม่ได้ เดินเลี่ยงๆไม่ได้ เณรต้องเดินกระดานแผ่นเดียวและเอาหนังสือเทินหัว เดินมันเป็นเส้นตรงให้ขามันต่อกัน แล้วเดินช้าๆก่อนจนกว่าจะเริ่มความเร็วแล้วมันจะเป็นหนึ่งเดียวกัน พอเราโตขึ้นมาเราจึงรู้ว่า อ๋อบุคลิกภาพสำคัญเพราะฉะนั้นเมื่อเธอวางแผนไปแล้วหนึ่งนักเรียนนี้ต้องเปลี่ยนแปลง ผู้หญิงก็เหมือนกัน จะเสยผมทำไมต้องเสยแค่ควายสะบัดเขา สวยแต่หาชิหา วันวันนะเมื่อไหร่แกลูก เรียนหนังสือเนี่ยเสียเวลานะเรียน5 ชั่วโมงเสียเวลาเสยผมไป45 นาทีแล้ว ก้มทีก็มากอง คล้ายๆผมมาจูบลูกพอไงหน้าทีก็ตะวันที่สอง ทำไมไม่เหน็บนะ ดูมาแต่ดีนะ เขาไม่ให้เด็กไว้ผมยาวเพราะอะไรเสียเวลาเสยผม เป็นการสูญเสียที่มากที่สุดของเด็กสาวๆสะบัด เพราะอะไรเพราะดารามสะบัดเราไปดูตามศูนย์การค้านะอะไรนะอะไร ที่เขาไปเที่ยวกันเยอะๆลูกทางจุฬา สยามอ่ะก็เห็นสาวเดินถือกระเป๋าแขนกลางใช่ไหมนะเดินก็ เดินแค่เดินเป็นควายสะบัดหัวทุกคนเลย โธ่ยหาก้านคออักเสบ ก้านคออักเสบวันนี้นะ จะได้ก๊อกแก๊กหมดอ่ะมันสวยตรงไหนอ่ะ ถามว่าผู้หญิงสะบัดผมมันสวยตรงไหน แล้วเธอจะแนะนำอะไรมันถูกต้องไหนลูกไว้ผมอย่างไร เมื่อบุคลิกทางนั้นส่วนตัวเราเปลี่ยนนะ มันก็เปลี่ยนหมดทหารเขาเปลี่ยนหมดใช่ไหมเขาบอกมาจากร้อยพ่อพันแม่ หนึ่ง เราทำให้คนตัวสูงเท่ากันได้ และกันหนึ่งไอ้สูงมาเตี้ยไม่ได้สองสูงต่ำดังขาสักกันแต่เราต้องทำให้เหมือนกันหมด เขาจะเริ่ม1 2 3แต่เริ่มกินเริ่มนอนเริ่มเดิน และดวงใจต้องนับเท่ากัน สามัคคีต้องอยู่ที่เสียงเท้า เขาที่ได้เดินนะ ผลักกันลงถ้าใครลงนะที่หลังเขา เยอะ ลงโทษ วิ่งไปนะถ้าไปเป็นเส้นตรงแล้วเปิ้ลนะ เดินเลยหน้าเพื่อนยศ เปลี่ยนเพื่อนทำโทษ มึงทิ้งเพื่อน เลว ถ้าช้ามึงทวงเพื่อนเลว ต้องไปเป็นเสียงเดียวกันจนศัตรูหนึ่งนึกว่ามาคนเดียว สองถ้าเอาหูแนบพื้นแล้วได้ยินเสียงอันหนักแน่นรู้เลยว่าเขายังสามัคคีกันดีอยู่ เขาถือกันนั้น คนเป็นทหารนะถ้าเป็นทหารนะถ้าเป็นพฤติกรรมได้นะออกมาเป็นสุภาพบุรุษดีทุกคนนักศึกษาที่ไปเรียนรอดนะถ้ารักษากิริยาที่เขาสอนนะ มีบุคลิกเป็นสุภาพบุรุษผู้หญิงว่าดูองอาจเข้าสังคมแล้วรู้สึก และเครื่องแบบเขาบังคับนั่งต้องรัดให้แน่นเปี้ยใช่ไหมรัดจนพุงออกมาเนี่ยฟองน้ำออกมา สองลอนนะบางคนนะบางคนนะ ไม่ใช่นักร้อง อย่างนี้ไม่ได้มีพุงหรอกฮะแล้วก็มันกลมไม่ได้คนรูปร่างกลม มันกลมไปหมดฮะ อ้าวไม่ใช่ก็ตั้งแต่เด็กก็รูปร่างใช่ไหม จะลาตายเลยไหม ทำไมต้องมาเกี่ยวกับฉันด้วย อ้าวก็แบบมันบังคับใช่ไหมอาจารย์นะพอแต่งนะมันบังคับให้เราต้องนั่งตรง แล้วต้องคาดเข็มขัดให้แน่นนะเข็มขัดไม่แน่นกระดูกสันหลังไม่งอในเข็มขัดเนี่ยให้แน่นปุ๊บนะมันจะค้ำหลังกันหน้าไม่ทำให้เรานั่งหลังงอ การสร้างบุคลิกภาพเธอต้องไปเขียนอธิบาย บอกนักศึกษารุ่นใหม่ หรือถ้าเราเป็นปีนั้นนะมาตกลงกัน และออกมาเนี่ยให้มันดูว่าออกมาแบบ แพทเทิร์นเอาทหารมาฝึก ต่อไปนะลูก